เจเม จามีมึบ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ Manor Lords part 222ด้วยความผิดพลาดของ part ที่แล้วก็คือ ผมลืมสร้างตลาด <laughs> ผมก็ว่าเอ๊ะมันจะหาตังค์ยังไงวะ <coughs> เอาละเพราะฉะนั้น แล้วอันไหนมันคือตลาดวะ อันนี้ปะ Marketplace หรือมันไม่ต้องเอาใหญ่มากวะ ผมไม่รู้ว่ามันต้องขนาดไหนเอ้ยเป็นไงแปลกๆแล้ว เอาสักประมาณนี้ก่อนแล้วกันตลาดนัด ตลาดนัดให้กับ ชาวบ้าน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตลาดมันทำอะไรยังไงบ้างนะ เอาเป็นว่าผมไม่รู้อะไรสักอย่างอ่ะ เนี่ยมันไม่มีคนทำบ้านเลย เกิดอะไรขึ้นวะ เอ้ย เหมือนชาวบ้านเขาจะวุ่นวายอะไรกับ ทำงานทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ๊ะ อ่ะ ในเมื่อไม่มีอะไรทำก็เอาครอบครัวดูวัวไป แล้วก็ถ้ามีคนว่างก็ตัดไม้เล่นไปนะสนุกสนานสามัคคีดี เฮ้ย เราจะโดนบุกหมู่บ้านตายเนี่ยมันไม่มี ทำไมไม่ทำบ้านอ่ะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ เอ้ยคงแปลกๆแล้วอ่ะ หรือผมทำอะไรผิดวะ แล้วผมก็ไปลอง search เน็ตไปแล้วเหมือนหลายๆคนก็เป็นปัญหานี้เหมือนกัน เขาก็ไม่รู้ว่า คนอื่นเขาก็ไม่รู้ว่าควรจะแก้ยังไงเหมือนกันเนี่ยเห็นปะผมมีตรงนี้1 2แล้วก็มีบ้านอีก4มันนิ่งเลยว่ะดูดิ เห็นปะมันจะทำอะไรวนๆแต่ที่บ้านตัวเองไป ผมไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่า งั้นเราก็ เล่นใหม่แม่งเลยแล้วกันนะ มาไหนก็เอาใหม่เลยแล้วกัน ผมไม่รู้ว่ามันสุ่มมาตรงไหนแล้วทีนี้ ก่อนอื่นเลยดูแมปก่อน เราอยู่เอ้า เอ๊ะ อันไหนคือเราวะ อ๋อเหมือนเราจะอยู่ตรงเหมือนเราจะอยู่แบบว่าเขตแบบแถวแถวเดิมนะตรงนี้นะ โอเค เรายังอยู่ขวาล่างเหมือนเดิมอยู่ ก็โอเคอยู่นะ ไม่แย่ไม่แย่ เราที่ดีด้วย อยู่ใกล้แบบว่าเบอร์รี่ แล้วก็เกลือ โอ้โหชีวิตเรายังไม่เกลือพอเลยเร็วเข้าเร็วเข้าเมื่อเราต้องการทรัพยากร ช่วยกันคนละมือคนละนิดคนละหน่อย เราถูกขับไล่มาหรือไม่ก็ให้คิดซะว่าเมืองแรกเราแตกไปแล้วเราโดนแบบว่าโจรแตกไปแล้ว เพราะว่าชาวเมืองไม่ยอมทำงาน <laughs> เราก็เลยย้ายถิ่นฐาน <laughs> แต่เมืองนี้ก็บรรยากาศดีนะ โอ้โห อย่าเรียกเมืองเลย ยังไม่มีความเป็นเมืองว่าแต่นิดเดียว เอ้า ทำไมเมืองเอามันเอ่ยแล้วอะ อาหารอ๋อวัวต้องเดินไกลแน่เลยวะ นี่ขุดอ๋อวัวต้องเดินอ้อม สร้างให้มันไปแบบว่าอันนี้ แล้วก็ตรงนี้สามารถไป นาเกลือได้ <laughs> นาเกลือ แล้วก็น้ำผมว่าน้ำเราสร้างให้มันเชื่อมตรงนี้เลย บูมอ่ะ บูม บูม ไปเอาเบอร์รี่ พอไปเอาเบอร์รี่ก็มันก็จะสามารถเดินกลับมาได้ ไหมครับวางแผนการตลาดอย่างรวดดีอย่างรวดที what อาละคนก็ไปตัดไม้สัก2ครอบครัวแล้วที่เหลือก็มาตรงนี้ เอ้าอ๋อมันไปเอาน้ำก่อนใช่ไหมงั้นไปทำน้ำก่อนแล้วกันทำน้ำก่อนแล้วกัน อันนี้เป็น ถัดไป นะ อาจจะดูรีบๆหน่อยนะช่วงแรกนะ มันแปลว่าเรามาเริ่มใหม่ไง แล้วเสียดายเลยผมเล่นไป2 ชั่วโมงเอาเป็นว่าค่าเรียนรู้แล้วกันนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดกันได้ สมแล้วที่ชื่อหมู่บ้านขยานคันแข้ง เอ้าของเราเปียกมันก็ต้องเปียกแน่นอนอยู่แล้วสิวะ ถ้าของเราเปียกเหรอผมว่าเราต้องสร้างของเอามาใส่ก่อนวะว่าจะ ให้อนาคตเขาเลี้ยงไก่หรือแครอท แครอทเราอาจจะเอาแค่อันเดียวก็พอปะ เดี๋ยวให้เขาเลี้ยงไก่ดีกว่าจะได้เอาไข่ด้วย highest เลย highest เลยต้องการนี่ก่อนบ้านมันเสร็จไปแล้ว ค่อยสร้างบ้านทีหลัง คือผมอยากสร้าง โรงเก็บของก่อนเพื่อที่จะบอกว่าไม่ให้มันอะไรไง แบบไม่ให้ของมันโดน damage จากฝนตกหรือว่าสภาพอากาศที่ไม่ค่อยดีนะครับ แหม ถึงจะหงุดหงิดนิดนึงที่ต้องมาเล่นใหม่แต่ก็เพลินดีนะเหมือนแบบ เปิดหูเปิดตาใหม่แล้วก็จะได้ ทำให้พยายามทำให้มันดีมากกว่ารอบที่แล้วที่เรามีการผิดพลาดอะไรหลายๆอย่างนะการที่ไม่ได้ plan อะไรให้มันดี แต่มันก็จะบอกว่าเราไม่ได้ plan ไม่ดีก็ไม่เชิงหรอกเพราะว่าเราไม่รู้ได้ไง ว่ามันเล่นยังไงนะ <laughs> เราก็เพิ่งเคยเล่นอ่ะ จะให้ผมเก่งเลยก็กระไรอยู่นะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวจะให้มันอยู่เป็นบล็อกเป็นบล็อกตรงนี้เป็นบล็อก เป็นซุปซุปซุปยาวๆไปเลย เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมเฮ้ย โอ้นายนี่มันเอวดีเหมือนกันนี่นะสหาย
Does that roof look straight to you?
วันนี้ผมอยู่
Or does it have a certain jaunty angle to it?
เมื่อกี้เขาถามว่าเอ้ยไอ้ท่อนไม้เนี่ยมันดูตั้งตรงสำหรับนายไหม
Just give me a hammer
สำหรับฉันมันดูเอียงๆนิดหนึ่งนะไม่พวกฉันว่า นายน่าจะเอียงนิดนึงเมื่อกี้อ่ะ โอ้ นี่เราใช้ฮาคิตีลมแล้วสร้างไม้ขึ้นมาได้เหรอนายนี่มันเก่งจริงๆเลยสหาย เรามาเดาชื่อเขาไหมว่าเขาชื่ออะไรโทมัสอุ้ย โทมัสปะมาดูกันดิเขาชื่ออะไรโอ้โหเออร์ ฮาร์ตโอ้โหชื่อแม่งโคตรยาก
Who's using the auger?
เลยวะ
I need to drill holes for the peg.
เอ้ยนายนี่มันเก่งเหมือนกันนี่ว่าพวกเออร์ฮาร์ต เออร์ฮาร์ตเออร์ฮาร์ต หารเก็บสมุนไพรอะไรต่างๆนานา ให้มาอยู่ข้างๆนี้ไป เนี่ยเหมือนรอบนี้เราบอกว่าแบ่งโซนดีนะ ก็มันมีของแค่นี้จะไม่แบ่งดีได้ไงวะ แล้วส่วนไอ้วัวตรงนี้ก็ เดี๋ยววัวเราค่อยย้ายไปข้างล่างตอนที่อันนี้มันเสร็จแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยย้ายวัวมาสัก วัวไว้ไหนดีวะ วัวไว้ไหนดีวะ วัวไว้ตรงนี้นะ หลังบ้านนะเอ้ยมีเสียงหมาด้วย มีหมาด้วยเหรอ หรือวัวมันหรือเมื่อกี้วัวเห่าวะ แม่ อู้เจ๊เขาขุดคนเดียวเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครว่ายายทำอะไรไม่เป็นนะนี่ทำให้ดู เออป่ะเฮ้ยเอาโทษมือลั่น เราลงมาให้กำลังใจเขาหน่อยดีกว่า เป็นไงบ้างชาวเมืองฮะงานเหนื่อยหรือเปล่าเนี่ย
Gotta smooth that beam over there.
ทำงานไปนะคิดซะว่าตอนนี้เป็นการปั้นกล้ามเนื้อ แล้วก็สร้างรากฐานให้กับพวกเราเดี๋ยวพวกนายจะต้องได้ไปรบ ขวานนั่นก็อุ้ยนี่นายมีขวานไวกิ้งเลยเนี่ยนะอุ้ยมีค้อนทอด้วย อุ้ยยายเขาก็ถือขวานไวกิ้งเลยใช่ไหมเห็นไหม โอ้โห ยาย เอาจริงๆเขาไม่น่าจะใช่ยายหรอกยังไม่แก่ขนาดนั้นน่าจะเป็นรุ่นป้ามากกว่า เราเรียกเขาสักแก่เลย แต่ฉันเรียก เธอว่าพี่สาวแล้วกันนะฉันให้เกียรติให้เป็นชาว จะบอกว่าเราเป็นชาวเมืองอะไรวะเราเป็นเจ้าเมืองที่ดี แม่ Home sweet home อุ้ยมันเริ่มเป็นเล่าเป็นร่างเร็วขึ้นแล้วว่ะเหมือนเราแบบว่าเริ่มเรา เริ่มเป็นแล้วไง แต่บ้านมันก็แคบไปนิดหนึ่งนะเหมือนมันแคบกว่าบ้านที่แล้วกว่าแต่ก็ไม่เป็นไร ผมเชื่อว่าชาวเมืองเราอยู่กันอย่าง อุ๊ยออกประตูล็อกด้วยโอ้โหรอบนี้เขาล็อกประตูไม่ให้เจ้าเมืองเข้าอ่ะบ้าเอ้ยจะเป็นเจ้าเมืองแล้วโว้ยอ่ะ เฮ้ย <laughs> ไปดูต่อ เขินข้างแข็ง ฮัท
This is heavier than it looks.
อ๋อมันเป็นแบบมันเป็นหินอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ย ก็ดีแล้วนะ ดีแล้วดีแล้ว ผมว่าหมู่บ้านนี้มันสวยสวยกว่าอันที่แล้วนะ แล้วเราก็ย้ายคอกวัวก่อนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวน้องวัวเขาจะเหงา ย้ายเขามาอยู่ ตรงนี้แล้วกันนะให้เขาอยู่แบบสบายๆชิวๆไป หาเยอะเลย วัวเราต้องมีที่อยู่เร็วเข้า นี่ชาวเมืองขยันขันแข็งนี่สมแล้วที่ชื่อหมู่บ้านขยันขันแข็ง <laughs> อุ้ยผมเพิ่งเห็นสังเกตว่า มันเข้าหน้าร้อนแล้วเหรอจูน มิถุนาแล้วนะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย แม่ขยันขันแข็งจริงรอบนี้โอ้ย family มาเพิ่มแล้วดีจริงๆเอาละแล้วก็ เวลาของการล่าสัตว์ผมขอดูก่อนนะว่าแถวเรามีอะไรบ้างโอเคหิน โคลนเกลือโหหน้าเกลือ ล่าสัตว์โอ้ล่าสัตว์เราอาจจะต้องอยู่ข้างบนข้างบนหน่อยวะ ข้างบนบนเลยนะ โอเค อยู่สักประมาณตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นที่ที่ให้เขาไป เตรียมพร้อมการล่าสัตว์นะเพื่อที่จะได้ไปเดินทาง เนี่ยแล้วก็ให้เขาเดินทางขึ้นไปข้างบนแล้วเพราะฉะนั้น เราอำนวยความสะดวกให้เขาโดยการที่เส้นทาง ล่าสัตว์ ให้เขา <laughs> สร้างเส้นทางทางตรงมาเลย เนี่ยเดินมานี่ปุ๊บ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 แล้วก็มีป้ายบอกว่าซ้ายมือตรงไปเลยยาวๆจะเจอทางล่าสัตว์เอ้าแล้วมีถนนตัดด้วย หวังว่าเขาจะไม่หลงนะ มา อุ้ยดูชาวเมืองเรา อุ้ยผมชอบบรรยากาศผมชอบบรรยากาศว่ะ ขายเบอร์รี่ถูกแล้ว แต่ทำไมมันไม่มีคนมาก่อไฟอีกแล้ววะเฮ้ย logging camp 2 อัน ก็ว่าอยู่ <laughs> I'm sorry my friend ไฟเอ้ยผมก็ว่าทำไมมันไม่มีไฟวะ ไอ้โง่เอ้ยเรานี่มัน ผมนี่มันโง่จริงๆเลยเอาสองครอบครัวมาทำเลยแล้วกันนะผมก็ว่าเอ๊ะทำไมมันหน้าตามันคุ้นๆอ่ะยังเดินผ่านต่อไป มาละเอ้ยเจ้าเมืองเราโง่ชิบหายเลยว่ะเราไม่มีฟืนกันแล้ว ดีนะหน้าร้อนเนี่ยถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยเราชิบหายกันแล้วนะพวกใช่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  โอ้โหขยันขันแข็งจริง
Just give me a hammer and something needs to not move.
โอ้ย นี่เขาแบกเนื้อมาเลยว่ะโอ้ยเจ๊กะอิ่มเลยปะเนี่ยวันเนี้ย โอ้
We all know what that means, don't we?
บ้า สุดยอดเลยก็ว่าทำไมไม้เรามันขึ้นไวจัง
Just give me a hammer and something needs to not move.
<laughs> ว้าว สวยงามสหายสวยงาม แล้วก็ให้หนึ่งครอบครัวทำตรงนี้
I think the window should go over there.
Tannery ให้อยู่ใกล้ๆเอ้าต้นไม้มันบังอีก มาดูดีกว่าเจ๊เขาเลื่อยโอ้ย เจ๊โคตรเก่งอ่ะ หัวไม่ยอมทำงานฉันก็ต้องมาทำเอง เอ้ยเหนื่อยเป็นบ้าเลยเจ้าเมือง ยืนดูอะไรนะฉันแค่ขี่เล็บอยู่พักหน่อยไม่ได้หรือไง ทำไมมันต่ำหรือเจ๊เขาสูงวะ <laughs> เฮ้ย เอ้า ครบแล้วปะเอ้ายังเนี่ย มันก็มีแค่นี้เองเนี่ย tannery เอาไว้ตรงไหนเดี๋ยววะ เอาไว้ข้างโอเคนี่ tannery ให้มันเป็นแบบว่าอยู่ข้างๆไอ้ ล่าสัตว์ ผมไม่รู้ว่าเราจะต้องสร้างอะไรหรือเปล่านะ สร้างมาก่อนเลยกัน มาดูมันถนนใหญ่ดิ ไอ้พวกล่าสัตว์ก็แบบเอ้ยสวัสดีพวกเป็นไงบ้างนะ ได้ลองตัดไข่ไม่อยู่นะ นี่ผิวปากซะด้วย
This is heavier than it looks.
October นะตุลานะไปเราต้องรีบสร้าง tannery ให้มันเสร็จก่อนวะ อุ้ยมันขโมยหนังเราไปอีกแล้วไอ้โจร มันอยู่ไหนวะ ไม่ไหวนะ เอ้ยรอบนี้เราอยู่ในป่าเลยว่ะไอ้พวกนั้นมันหนีเรามาตรงนี้มันนึกว่ามันจะหนีพ้นเหรอ เฮ้ยพวกนี้มันโดนเราแน่สหายเอา frame rate ตกเลยเหลือ40หรือ46นี่ซ้อมมาหน่อยเพื่อนซ้อมมาหน่อยหมู่บ้านพวกนี้มันกระจอกนะ รอบนี้เราจะไม่ยอมแพ้แล้วนะรอบนี้เราจะเอาชนะให้ได้ ไม่หรอกรอบที่แล้วมันบั๊กมันไม่ยอมทำงาน คิดว่านะมันไม่ยอมทำงานจริงอะ ปล่อยให้สัตว์มันพักผ่อนให้มันเจริญเติบโตกันไปนะ อุ้ยมี family มาจอยเพิ่มแล้วโอ้ย17แล้วว่ะ ทำบ้านดีไหมไม่มีปัญหา เจ๊งเจ้าเจ๊งเจ้าสุดจะปฏิโจมิกกี้มิกกี้แบบเสียงหายด้วยเมื่อกี้ แล้วเราก็สร้างถนน มาเป็นร็อกเป็นร็อก ว่ะ อุบะ นี่มันของดี ถนนนี่มันใช้ได้เลยเป็นไง อุ้ย18คนแล้วว่ะชาวเมือง happy กันหรือเปล่า แต่ทำไมมันไม่มีคนมาซื้อมาขายเลยหรอวะทำไมเราไม่เห็นได้เราไม่เห็นได้ตังค์เลยอะ ดูดิตังค์ยังแบบว่า0 บาทเลย หรือตังค์มันดูตรงอื่นวะผมดูไม่เป็นอะตังค์อะ มันเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วเพราะฉะนั้น คนทำเบอร์รี่เรา คนทำเบอร์รี่เราต้องคนทำเบอร์รี่เราต้องหยุดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวนะหนังสัตว์เรามีเท่าไหร่นะครับ หนังสัตว์เรามี3ให้มันไปทำ tannery สักหนึ่ง แล้วก็ คนไปช่วย ขายของอ่ะอันนี้มันคือเก็บหรือขายวะ มันตั้งค่าขายยังไงวะว่าตลาดแบบว่า จะไม่ เราไม่อยากให้มีใครเป็น homeless อยู่ข้างนอกบ้านเข้าใจหรือเปล่า เข้าใจครับ โอ้ยมึงมาทำเองด้วยไหมฮะสั่งนี่นั่นแหละ November นะ November คือพฤศจิกายนนะผม เหมือนในเกมนี้มันจะประมาณ ธันวาถึงกุมภามันจะเป็นหน้าหนาวของเขานะ มา สร้างบ้านเสร็จ ปุ๊บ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 อีกหลังเดียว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 แล้วก็ พวกนายก็จะได้เป็นอิสระแล้วพวกอ้าวแล้ววัวเรามันขนไปไหนวะ แล้ววัวเรามันจะดิฟทำไมเฮ้ย อ่ะผมสร้างมาเพื่อไม่ให้วัวมันดิฟเลยกันเพราะว่าเราสามารถลบทีหลังได้นะ ก็สร้างมาก่อนแล้วกัน เป็นไง แม่งเดินอ้อมไปนู่น อ๋อ เอามาล้างแล้วก็แบบล้างไขมันพวกนี้ออกปะแล้วก็ให้มันเป็นหนังที่แบบว่าเอามาทำเป็นเครื่องใช้ได้ นายนี่มันเก่งเหมือนกันนี่นะ แองเจโล ไม่รู้ชื่ออะไรเรียกแองเจโลไปก่อน เฮ้ย ผมลืมให้เขาหยุดล่าสัตว์ปะ ลืมจริงด้วยว่ะปะผมว่าอาหารเรามีโคตรเยอะแล้วเนื้อ16เบอร์รี่93โอ้โห เรียกได้ว่าแทบหมดป่านะเบอร์รี่93เดี๋ยวให้เขาเสร็จรอบนี้อ้าว เขายืนผิงอะไรอะ ไฟก็ไม่มี อ๋อพอเราเอาคนงานออกแล้ว ไฟมันหยุดเว้ย เราก็ลืมดูให้มันจบตรงนี้ บายเอ้ย เดินโคตรดุกดิกอะ โอ้โหยังเหงาเลย ไปดูดิ Trade Center Trade Post Trading Post ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเราสร้างมาทำไม แต่มันน่าจะช่วยอะไรเกี่ยวกับการ Trading หรือเปล่า โอ้มันก็ต้องให้มันอันนี้ของอยู่ดีว่ะ เอ้าแต่เราไม่มีม้านี่ว่ะ ไอ้ไฟเอ้ยที่บอกว่าคนเราจะมาพักผ่อนจากการทำงานนะเพราะฉะนั้นให้มันอยู่แล้วก็เอาคนงานออกมานี้ ที่สังสรรค์เราจะเริ่มแล้วเดี๋ยวผมว่าอุ้ยผมลืมดูเวลาผมเล่นไอ้เซฟนี่มาชั่วโมงกว่า เอ้ย แม่พอเป็นที่แบบว่า เริงรมเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรที่แบบว่าแบบผ่อนคลายนี่ มากันไวเหลือเกินนะดูดิ ขยันทำงานกันเชียพอเป็นโรงเหล้าเนี่ยโอ้โหดูดิ ที่ที่แบบผ่อนคลายปุ๊บมากันอย่างเร็วอะ ขนาดดูอ๋อเรามีที่ว่าง2ครอบครัวนี่หว่า ก็ว่าอะไรมาเยอะจังเลย อ๋อ ลืมไปวัวมันใช้งานตรงนี้อยู่ สวยงามมากสหายทุกคนออกมาได้ดีปุ๊บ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  แล้วก็ให้มาดูแล1คน overstock คืออะไรวะ overstock เอ้าเราไม่มีเบียร์เนี่ย supply ช่วงต้นผมอาจจะเร่งๆหน่อยนะไม่ได้แบบว่า ซึมซับกับบรรยากาศมากแล้วก็นะเสียอารมณ์กับตอน save ที่แล้วนิดนึง ผมไม่รู้ว่าเป็น bug หรือว่าเป็นปัญหาอะไรสักอย่างนึงหรือผม ไม่รู้เรื่องนะก็เอาเป็นว่าตอนนี้เราเริ่มเมืองใหม่แล้วเป็นชื่อเมืองขยันขันแข็ง นะโอเคขอบคุณทุกคนมากแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้จะบอกว่าเป็น part 2หรือเป็น part 1.2 ดิหรือ 1.5 เอาเป็นว่าเป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่นะ Have a good day Have a nice day See you again next time สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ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  ไปละ